สวัสดีค่ะ FC วันนี้ก็เรามีแนวทางมานำเสนอแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป บน อีกคลิปหนึ่งแล้วเราจะไป คลิปต่อไปเราก็จะไปคลิปล่าง และให้ FC ได้มั่นใจ อีก ครั้งหนึ่งเราก็จะให้ เป็นอีกคลิปเพื่อไปพิจารณานะคะ FC ก่อนจะชมก็ ดูคำเตือนก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC มันเป็นแนวทางนะคะ FC ดูแล้วก็ ให้พิจารณาก่อน เราก็จะนำ สูตรนี้ให้ FC ดู นี่เป็นสูตรของเรานะคะสูตรของเรา0กับ5 1 2 3 7 8 9 7 9 2 8 9ชนอยู่แล้วก็คือ หลัก9ชนมา3ตัวนะ FC 9เราก็จะมาเด่นอยู่ตรงนี้ ถ้าเด่นอยู่ตรงนี้9จะมาหลักไหน ถ้าเราจะมาชนกับตัวนี้ก็ได้นะคะ FC เราก็จะมานำเข้ามาสูตร พิเศษของเรา สูตรพิเศษของเราก็จะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้เพราะงวดที่แล้วเรา อันนี้เรา ไม่ได้จับ02ตรงนี้ก็มี เข้าอีก72นะคะ FC 19ตรงนี้เราก็มี9เราก็ไม่เอาเราก็9ไปอยู่หลักร้อย นะคะ ตรงนี้ก็ เราไปเน้นที่ เลข ตัวชนมากกว่านะคะ ตัวเด่นของเราก็มี อยู่แค่นี้ และรอบนี้ ตัวเด่นของเราก็มี ถ้าจับเป็น9มันก็จะอยู่ตรงนี้ชนนะคะ FC ชน9อยู่ตรงนี้ แล้วก็ชน9ถ้าจับ1ก็จะมาอยู่นี้ นะคะ เลข3เราคิดว่าไม่น่าจะจับนะคะ FC เพราะว่า เรา ติดเลข3ไว้ตัวนี้ไว้ มันก็ไปหลักอื่นได้นะคะ FC หน่วย10ไม่น่าจะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ FC แล้วก็จะมา จับเป็นคู่นี้เลยแล้วก็จะมา ตัดออกนะคะ FC อ่ะมาชมเลย เราก็จะใช้1 2 3เป็น นะคะ0กับ5เราก็จะมาใช้ตรงเข้ามาตรงนี้นะคะ0กับ5 1 2 3 0กับ5เราก็จะนำเลข ในชุดนี้ มาจับให้ FC เป็น บนนะคะอีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะมีอยู่ใน ตารางนี้ไหม เราก็มาชมกันเลย แล้วก็ ปากกา ไม่ค่อยจะออกอีกละ1กพ69นะคะ FC เราจะเด่น10 10บนเราไม่สนดับนะคะ ไม่สนดับเราก็จะใช้ หลายตัวนี้มาชนกัน1 1นี่มี4ตัว เราก็จะขึ้น1นะคะ FC 6มี2ตัว นะคะ6มี2ตัว6มี3ตัว เราก็จะเด่น1กับ6เพราะในเมื่อมันไปตรงสูตรหลัก10ของเราอยู่แล้ว เลขมันมาชนกันพอดี นะคะมาชนกันพอดีเราก็จะใช้เลข ที่เหลืออยู่มาประกบ มี2มี0 0นี่ก็3ตัวนะคะ FC 0นี่ก็3ตัวเห็นไหม0นี่3ตัว ถ้าจะเอา0อีกตัวหนึ่งก็ เป็นหลักหน่วยก็แล้วกันนะคะ FC เอาไว้เป็นหลักหน่วยก็แล้วกัน เราก็จะใช้ หน่วยนะคะ0 2 4นี่ไม่มี8เลยนะคะ FC หลักหน่วยนี้เราก็จะเป็นหลักคู่นะคะ0 2 4 8ไม่มีนะคะ8ไม่มีแล้วก็ใช้เลข1เลข0เลข2เราไปใช้หลักหน่วยเลขมันจะมาคู่ขี้ จับคู่ เราคิดว่า ถ้าเป็นเลขคู่นะคะ FC เรา หลักหน่วยของเรามัน4 5 6ใช่ไหม4 5 6 4 5 6ก็คือตัวนี้ สุกก็ละไอไม่ใช่เลข เลข6ก็จะเป็น หลักหน่วยได้นะคะ เราก็ทีนี้เราจะนำหลักไหนมาใส่เลขคี่อีก เลขคี่เราก็เหลือแต่7นะคะ เหลือ7กับ5นะคะ7กับ5 5 7 9นะคะ5 7 9เราก็จะจับคู่กันเลยนะคะ FC เราจะจับเป็นเลขเป็นคู่คู่นะคะ ถ้าเป็น1ก็จะเป็น1 1 0 1 4นะคะ1 6นะคะถ้าเป็น7 7 0นะคะเราก็จะใช้เป็น4 5 6นะคะ FC 4 5 6กับ7 4 7 4 7 6วันนี้จะเป็น9ชุดนะคะ FC ถ้าเป็น0 9 9 0 9 0นี่คือเลือกกันไว้เพราะเป็น4 5 6 7 4 5 6 7เราใช้เป็นหลัก คือเลขคู่มาอยู่ท้ายนะคะ94 96ทั้งหมดก็จะเป็น9คู่ ถ้าเราทำชุดแบบนี้ก็อยากจะให้ FC ได้เห็นว่า ถ้า9คู่นี้ เราจะเน้นตัว นี้กับตัวนี้4 5 6 7นะคะ FC เราจะใช้หลัก เลขคู่คี่มาเข้ามา ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือไว้หลักหน่วยนี่ตัวนี้เป็นตัวกันนะคะ FC เป็นกันได้นะคะ เพราะว่าหลัก10ของเรามันจะเป็นหลักเลขคี่ เลขคี่ก็1 3 5 7นะคะ FC 1 3 5 7แต่5เราทำไมไม่มี5เราไม่มี5 5แล้วก็จะ5กันได้ถ้า FC คิดว่า กันก็คือ 95เพราะ5มันอยู่หลักหน่วย นะคะ97นะคะ FC มันก็จะเป็น สองตัวนี้นะคะ ถ้าหนึ่งเขาไม่มา ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะคะไว้เทียบกับ สูตรอื่นนะคะ FC ก็มา ลงให้23มคกพ69ดู ช่องให้รวย789นะคะ พิจารณาก่อนนำไปใช้ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะคะ FC แต่คิดว่าเรา มั่นใจก็คือตัวนี้ นะคะ แต่ถ้า เลข มันมาอีกแบบนี้มันก็ ให้ FC พิจารณาดูก่อนนะคะ ก่อนนำไปใช้นะคะ FC แคปไปเลยแคปไปเลยนะคะ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านเป็นแนวทาง นำเสนอคลิปต่อไปเป็นคลิปข้างล่างนะคะ FC ก่อนจะนำไปใช้ก็วิเคราะห์เลือกเอาแค่ที่เราชอบ ตัวที่วิ่งมาตอนนี้ เด็ก พูด ติดขัดติดขัดอีกแล้ว FC แต่ละว่าก็ เลขที่เรามีตามสูตร มาตามสูตร ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน ขอให้มานทุกคนค่ะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ